บ้านสองชั้นสองชั้นหนูต้องการสองชั้น
อ่ะอ่ะอ่ะ
สองชั้น
โอ้ฉันเดียวโอ้โห
นี่คือกระปุกออมสินจากสกอตเทปค่ะทุกคนจะได้ สวัสดีค่ะพบกับWaN ZaZa By NaRa อีกแล้วนะคะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
มาทำกระปุกออมสินค่ะ
งั้นบอกหน่อยได้ไหมคะว่ากระปุกออมสินเนี้ยแนวคิดที่หนูจะทำมันเป็นยังไงอะลูก
อ้าว
คือจะเอาลังวัสดุแล้วก็มาทำเป็นรูปบ้านค่ะแล้วก็จะเจาะรู
ลังวัสดุหมายความว่าไงลูก
ลังที่ใส่วัสดุ
อ๋อลังที่ใส่พัสดุก็คือกล่องพัสดุใช่ไหม งั้นเริ่มทำเลยไหมคะ
อ่ะ
โอเค
ตัดเลยเปล่า
ตัดเลยอย่าตัดเป็นบรรทัดหนูนะ
อืม
จำไว้นะ
เจอรู้เรื่อง
ไม่แล้วกำลังตัดเป็นส่วนประกอบตรงไหนคะ
อาเตี๋ยวเป็นตรงหลังคาค่ะ
อ้าว ก็เป็นบ้านไงไม่ใช่เหรอ
เป็นหลังคาเอานะหลัง
หลังคาที่ไหนเราเป็นบ้านเลย
ตัด
แล้วเราจะพับใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ไปเอาอุปกรณ์กันนะคะ
นาราไอเดียนี้ใครเป็นคนคิดอะคะ
หนู
ทำไมหนูถึงคิดจะเอากล่องพัสดุมาทำเป็นกระปุกรูปบ้าน
เพราะมันแข็งแรงค่ะ มันฉีกยังไงอะไม่กระดาษมีรูนิ้วหรือเปล่า
แล้วเราทำไม
Reuse เหรอ
หนูจะเอามาทำเป็นหน้าตา
มีค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะแปะลงไปใช่ไหมลูก
จะทำเป็นหน้าตาคือผนังบ้านอย่างเงี้ยเหรอคะลูก
จะแปะลงไปใช่ไหมคะ
ตากับปาก
เดี๋ยวทำไมกระปุกรูปบ้านมีตากับมีปากล่ะ
เพราะมันมีชีวิต
ฮะ
เพราะมันมีชีวิต
อันนี้จริงๆเป็นการบ้านน้องนาราใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
นารากำลังวาดอะไรอยู่คะลูก
ตา
ทำไมถึงวาดตาล่ะลูก
มัน น่ารัก
อันนี้คือรูปตาใช่ไหมที่นาราวาด
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้หนูวาดลูกตาเสร็จแล้ว
หนูเป็น อาเตี๋ยวเป็นแผนกอัดและหนูก็เป็นแผนกพับ
อืม
อ๋อแล้วตอนนี้หนูกำลังทำอะไรคะ
พับตัวบ้านค่ะ
พับตัวบ้านเหรอคะ
อันนี้นะ
อ๋อ มันจะได้ติดขอบข้างล่างเหรอไหนดูสิลูก
มาช่วยจับช่วยจับ
ได้ค่ะให้มาช่วยจับไว้ก่อนตรงนี้คือนาราเขาทากาวเพื่อให้ด้านเนี้ยเอามาติดขอบกับสันตรงเนี้ย ได้นะคะนาราเขาติดกาวแล้วก็ให้มาจับสองด้านนะคะ
กำลังแปะตาอยู่ค่ะ
มาม่าก็เลยช่วยนะคะเอาสกอตเทปมาติดตรงนี้ให้ใช่ไหมคะหนูต้องการให้มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อาเตี๋ยวทำอะไรอีกบ้านสองชั้นหนูต้องการสองชั้นสองชั้นหนูต้องการสองชั้น
อ่ะอ่ะ
สองชั้น
โอ้ฉันเดียวโอ้โห
เขาตัดลูกกระตามาให้เป็นแบบนี้นี่
ทำไมกั
เอ้า
นมัน
ทำไมลูกกระตาเป็นอย่างนี้อ๋อนารากำลังวาดอะไรสีแดงๆคะ
<laughs> ปากค่ะ
ปากเหรอคะทำไมถึงต้องเป็นปากสีแดงอะลูก
มันจะได้เหมือนเขาเป็นผู้หญิง
อ๋อผู้หญิงต้องปากสีแดงเหรอคะปากสีชมพูไม่ได้เหรอคะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้ค่ะ สวย
กล่องยังไม่เป็นกล่องเนี่ยปากแล้วโอ้โห
ทำให้มันเป็นรูปบ้านก่อนแล้วค่อยตกแต่งไหมคะลูก
ไม่ค่ะ แล้วก็ ปิดค่ะ
อาเตี๋ยวก็ทำอีกกล่องหนึ่ง
อืม
บ้านหนูจะไม่มีจมูกนะคะเพราะว่าหนูวาดจมูกไม่เป็นวาดจมูกไม่เป็นนะคะ
มาดูกันของ
ซึ่งหนู
ลุงกับของหลาน ใครจะใช้งานได้จริงนะคะ มาคือน้องนาราอยากทำให้เป็นอย่างนี้
ทำไมหม่าไม่ช่วยอะไรเลยน่ะ หนูกำลังทำอยู่นะของจริงนะ ไม่ค่อยสวยแต่ว่าได้ดีนะ
อืม
ดีหนูแลบกล่องอย่างดีเลย ไม่หลุดแล้ววันนี้หนูใช้กล่องวัสดุกับสกอตเทปกับกระดาษรีวิวนิดเดียวแค่นั้นแหละคือนี่คือกระปุกออมสินจากสกอตเทปค่ะทุกคนก็ได้ มาดูสิ
โอ้ ตกลงเป็นกล่องกระดาษไม่ใช่บ้านแล้วเหรอลูก
อาเตียทำบ้านให้หนูหนูทำกล่องปกติ ไม่ได้แล้วคือหนู
เดี๋ยวแล้วไหนบอกว่าเป็นทำเป็นรูปบ้านไง
อาเตียทำอยู่อย่างคืออยู่
ไอ้ บ้านที่เอาเล่นนะไปส่งครู
อันไหนส่งครู
บ้านก็ทำอันหนูจะส่ง3อันหนูจะส่ง3อัน
ส่ง3อันเลยไหนดูซิ
โอ้โห
เป็นกล่องที่เดี๋ยวทำอยู่ที่นาราตกแต่งเอาไว้ใช่ไหม
เป็นแบบนี้
นี่
ใช่ค่ะ
จะสำเร็จไหมคะเตี๋ยว
แล้วเราก็มีอีกอันอาเตียตัดให้หนู
นู่น
ตอนนี้นารากำลังตกแต่งกล่องที่2อยู่ใช่ไหมลูก
มันซึ่งมันเป็นลูกเต๋าอะค่ะ
ตอนนี้ทำเป็นรูปลูกเต๋าเหรอคะ
ใช่ค่ะอาเตียจับไว้ให้หน่อย
มันจะเสร็จไหมลูกบ้านอ่ะ บ้านหนูจะพังแล้วนั่นน่ะ
ไม่พัง
แล้วลูกจะถือไปให้คุณครูยังไง3กล่อง
ใส่กระเป๋าให้
ใส่กระเป๋า
โอ้ กระเป๋าลูกใส่ไม่ได้3อันน่ะ
ได้ ตอนนี้หนูก็ทำเสร็จแล้วนะคะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ
กล่องไหนให้หนูทำเองหมดเลยทั้งกล่อง
อันนี้แค่อาเตียช่วยเอาคัตเตอร์ตัด
เหรอคะที่เหลือหนูทำเองหมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าหนูทำยังไงพอบอกได้ไหม
หนูจะเอากระดาษรียูมาพันฝั่งนี้แล้วก็จะเอาตาสองฝั่งมาติดตรงนี้
กาวสองหน้า
กาวสองหน้า
ของหน้ามาติดตรงนี้แล้วหนูก็เอาสกอตเทปติดติดติดให้หมดให้มันมีรูเท่านี้ ค่ะ
กล่องถัดมาค่ะลูก
อันนี้เก็บหนึ่งงาน
ลูกเต่าค่ะเอากล่องเป็นสี่เหลี่ยมหนูก็เอากระดาษรียูสมาแปะแปะแปะแล้วหนูก็วาดให้เป็นลูกเต๋าค่ะส่วนหนูก็เจาะรูตรงนี้เดี๋ยวก็ช่วยเจาะรูตรงนี้ค่ะ
โอเคค่ะ
กล่องสุดท้ายก็เป็นรูปบ้านนะคะอันนี้หนูก็เอามาพันเหมือนกันค่ะให้มันไม่หลุดแล้วตรงนี้หนูก็ติดกาวติดหู ติดตาติดปากค่ะ
ยูนิคอร์น
เก่งมากเลยนะหนูทำได้ตั้ง3 อันเนี่ยต้องมีใครช่วยคะ
เดี๋ยวตู่ค่ะ
โอ้โห
อ่ะพอ
ถ้าพี่ๆอยากไปทำตามก็ไปทำได้นะคะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องนาราแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องนาราด้วยนะคะ